สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ เต้ย ไตรญาเปิดดวงนะจ๊ะ อ่ะ มาดูซิว่าเซอร์ไพรส์ช่วงนี้คือเซอร์ไพรส์เรื่องอะไรนะ เออช่วงนี้คุณจะมีเซอร์ไพรส์เรื่องอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะจ๊ะ เซอร์ไพรส์ในช่วงนี้คือเซอร์ไพรส์เรื่องอะไรนะคะ โอเค เป็น random พลังงานโดยรวมนะ ดวงโดยรวม เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ หรืออาจจะตรงเป็นบางเรื่องบางเหตุการณ์บางข้อความนะ ดูเพื่อเป็นแนวทางและดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะ ถ้าเชื่อตั้งใจชมตั้งใจฟังคลิปนี้ให้จบ แต่ถ้าไม่เชื่อปิดคลิปหรือเลื่อนผ่านคลิปนี้ได้เลยในทันทีนะคะอ่ะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ช่วงนี้คือเซอร์ไพรส์เรื่องอะไรนะเซอร์ไพรส์ช่วงนี้คือเรื่องอะไรนะจ๊ะ ก่อนอื่นเลยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลิปคลื่นพลังงานของความโชคดี ช่องพลังงานบวกของช่องเรานะจ๊ะ ใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ได้นะคะ ขออนุญาตพ่อแม่เทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคน ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาประจำตัวของทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ขอแรงครูบารมีครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้ แผ่แรงครูบารมีครูมาถึงเซนส์สัญชาตญาณความรู้สึกของผู้อ่านไพ่แล้วก็มาถึงพลังงานของพี่ไพ่ทุกใบเลยนะคะ พลังงานใบแรกเนี่ยเป็นตัวคุณเป็นพลังงานของคุณ เป็น energy ของคุณนะคะ ถ้าพลังงานตรงคุณจะดูต่อนะหรือพลังงานไม่ตรงคุณจะไม่ดูต่อก็ได้นะจ๊ะ โอเค มาดูหน่อยขอดูพลังงานคนที่พบคลิปนี้หน่อย อ๋อ พลังงานคนที่พบคลิปนี้เป็นพลังงานหกไม้เท้า ดีมาก เป็นพลังงานของคนที่ประสบความสำเร็จนะ การงานหรือสิ่งที่คุณทำอยู่นะ คือคุณลุยมาแล้วอะผ่านแบบมาแล้วอะเหนื่อยมาแล้วอะเออนะ ผ่านลองผิดลองถูกผ่านนู่นผ่านนี่ผ่านนั่นมาแล้ว ณวันนี้คือคุณประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะ บางคนประสบความสำเร็จคือโอเคเลยลงตัวเข้าที่นะ ดีมากอะไรอย่างนี้ แต่บางคนก็คือแบบกำลังประสบความสำเร็จกำลังดีขึ้นนะนะไพ่หกไม้เท้าเนี่ยคือไพ่แบบชัยชนะความสำเร็จเห็นไหม Six of Wands ไพ่แบบชัยชนะความสำเร็จความสมหวังนะเป้าหมายการเดินทางไปสู่เส้นชัยนะคือไม่ต้องสู้รบปรบมือแล้ว ชนะแล้วสำเร็จแล้วไม่ต้องเพียรพยายามแล้ว ไม่ต้องเหนื่อยหนักอีกแล้ว โอเคเข้าที่ลงตัวแล้วเนี่ยนะโอเค มาดูสีมาดูสีหกไม้เท้านะแล้วก็มาดูหน่อยพลังงานตรงไหมล่ะ เป็นคนขยันด้วยหรือว่าช่วงนี้โฟกัสเรื่องการงานเป็นพิเศษด้วยนะ โอเค แล้วมีคนแบบ คือเหมือนกับว่ามีคนแบบเออเห็นดีเห็นงาม มีคนชื่นชม มีคนอะไรอย่างนี้คุณด้วยเนาะเออนะคะอ่ะมาดูหน่อยมาดูหน่อยมาดูหน่อยซิว่าว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้คือเซอร์ไพรส์เรื่องอะไร Death โอ้ Death สิ้นสุดจบสิ้น คือเห็นไหมเหมือนที่พูดไปเมื่อกี้เนี้ยไม่ต้องเหนื่อยแล้ว ไม่ต้องยากลำบากแล้ว ไม่ต้องพยายามอะไรมากมายแล้ว คือโอเค เข้าที่เข้าทางแล้วลงตัวแล้วสำเร็จแล้ว ใช้ได้แล้ว นี่แหละถูกถูกต้องแล้วถูกที่ถูกทางถูกเวลาของคุณแล้วนะ คือไม่ต้องอะไรแล้วอะคือคุณเหนื่อยมามากแล้ว คุณแบบพยายามมามากแล้วคุณอะไรแล้วเนี่ยณวันเนี้ยคือมันเป็นวันที่คุณจะต้องแบบถึงเส้นชัยของคุณสักทีเออถึงความสำเร็จของคุณสักที ถึงชัยชนะของคุณสักที Death สิ้นสุด จบสิ้นนะ การเปลี่ยนแปลงมันเป็นการเปลี่ยนแปลงเลยเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเวลาเนี้ยคือเซอร์ไพรส์เลยมันจะเปลี่ยนแปลง ดวงชะตาเปลี่ยน เปลี่ยนไปในทางที่ดี สิ้นสุดความยากลำบาก สิ้นสุดวิบากเคราะห์กรรม สิ้นสุดบททดสอบนะ ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมา คุณจะสูญเสียอะไรมา คุณจะเจออะไรมา คือจบ จบนะ จบจริงเลยนะ Death เนี่ยจบจริงเลย เป็นการ transform เป็นการ rebirth เลย เป็นการแบบ อ่ะ คือคือสิ้นสุดสิ่งเลวร้ายเพื่อได้กำเนิดเกิดใหม่ได้เฉิดฉายใหม่ สู่เส้นทางแห่งความสำเร็จ สู่เส้นทางแห่งความถูกต้อง สู่เส้นทางแห่งเกียรติยศ สู่เส้นทางแห่งชัยชนะ สู่เส้นทางแห่งความสุข โอ้โห อ่ะ ดูต่อดูต่อดูต่อสีเซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้คือเซอร์ไพรส์เรื่องอะไร โอ้โห The High Priestess อ่าโดดเด่น เฉิดฉาย ดูดี มีระดับ มีเสน่ห์นะ sense ลางสังหรณ์โอ้หลาย ๆ คนแบบ เออนะ หลาย ๆ คนเป็นแม่หมอ เป็นนักพยากรณ์ นักดูดวงนะ ช่วงนี้ sense แม่นแม่น แล้วช่วงเนี้ยมันมีแบบคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับ สิ่งลึกลับด้วยนะ เออ มีพลังงานสิ่งลึกลับ มีพลังงานสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งลี้ลับอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่คอย support คอยอยู่รอบๆตัวคุณด้วย แล้วเป็นพลังงานที่คอยส่งสัญญาณ ส่งทรายอะไรบางสิ่งบางอย่าง ให้คุณมีsixth sense ในการรับรู้นะคะ โอ้โห พลังงานแบบดีมากนะ พลังงานแรงด้วยนะเออเป็นคนดวงแข็งเป็นคนดวงแรง นะเป็นคนมีเซนส์เป็นคนที่ถ้าคุณกำลังศึกษาเรียนรู้ค้นคว้าค้นหาอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะเกี่ยวกับศาสตร์วิชาอะไรบางอย่างโอเคจะดีมากเหมือนเซนส์คุณทำงานในช่วงเนี้ยเหมือนเซนส์คุณทำงานแรงอ่ะเหมือนเซนส์คุณทำงานได้ดีมากในช่วงเนี้ยนะอ่ะแล้วดูต่อดูต่อสีดูต่อสีเซอร์ไพรส์ช่วงนี้ของคุณคือเซอร์ไพรส์เรื่องอะไรนะช่วงเนี้ยคือเซอร์ไพรส์เรื่องอะไรมีเซอร์ไพรส์เรื่องอะไรในช่วงนี้อ่าเป็นไพ่แปดดาบ เป็นไพ่แปดดาบแล้วก็มาอ่าเป็นไพ่อ่า Page of Swords นั่นหมายถึงว่า คุณ อ่ากำลังค้นหา หรือกำลัง อยากรู้คำตอบหรือกำลังอ่าวิจัยวิวิวิจัยศึกษาหาความรู้หาอะไรบางสิ่งบางอย่างอ่ามันเป็นสิ่งที่คุณเพียรเป็นสิ่งที่คุณมุ่งมั่นเป็นสิ่งที่คุณพยายามเป็นสิ่งที่คุณทำเป็นสิ่งที่คุณอยากจะให้มันเป็นไปแบบตามตามประมาณตามที่คุณปรารถนาเนี่ยในสิ่งตรงนี้อ่านะคุณกำลังจะเจอ หรือได้รับคำตอบหรืออ่าสำหรับใครที่รู้สึกว่า อ่าอึดอัดไม่สบายใจมีปัญหาหรือว่ากำลังอยากหาทางออกกับอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือกำลังแบบเอ่อค้นพบค้นหาอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้มันแบบเจอทางออกเจอทางแก้หรืออะไรบางสิ่งบางสิ่งบางอย่างตรงเนี้ยนะเพราะว่าไพ่แปดดาบตรงเนี้ยมันคือพลังงานตรงเนี้ยที่มันล้อมอยู่นะแล้วทีนี้เป็นเด็กถือดาบคือคุณจะได้ ได้ได้รับคำตอบหรือว่าได้หาได้เจอทางออกได้เจอทางแก้หรือได้รับการแก้ไขหรือได้หลุดพ้น อ่าจากอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อึดอัดหรืออ่าเป็นสิ่งที่ทำให้คุณ อ่าไม่สบายใจเนี่ยเออนะเออนะหรือบางคนเนี่ยมีความรู้สึกว่า ไม่เชื่อเซนส์ตัวเองไม่ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองรับรู้หรือพยายามปิดกั้นพยายามที่จะ ต่อสู้กับเซนส์หรือความรู้สึกที่อาอาจจะเป็นพลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาแบบไกด์เรามาที่เขาแบบจูนมาจูนเรามาอย่างเงี้ยแต่คุณพยายามแบบจะปิดกั้นปิดแบบปิดหูปิดตาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ฉันไม่ได้มีเซนส์ฉันไม่ได้รู้ฉันไม่ได้อะไรแต่ที่จริงแล้วคุณรู้เนี่ยเออนะประมาณนี้ ประมาณนี้นะอ่ะดูต่อสีดูต่อสีว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้คือเซอร์ไพรส์เรื่องอะไรเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้คือเซอร์ไพรส์เรื่องอะไรโอ้โห ราชาเหรียญ ความโชคดีการเงิน คนอุปถัมภ์ฐานะ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวยโชคลาภเนี่ย คือความสำเร็จ ความสำเร็จนำมาซึ่ง การงานหรือองค์กรที่มั่นคง นำมาซึ่งฐานะหรืออผลกำไรที่มหาศาล นำมาซึ่งผลตอบรับ ที่น่าชื่นชื่นใจใน ทิศทางของการเงินที่ดีขึ้น นั่นหมายถึงความมั่งคั่งความร่ำรวยราชาเหรียญหรืออาจจะมีคนคอยสนับสนุนคุณทั้งเรื่องงานและเรื่องเงินก็เป็นได้อ่า นะคะ มันเป็นพลังงานของความมั่งคั่งร่ำรวยเนาะราชาเหรียญอ่ะดูต่อสิเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้คือเซอร์ไพรส์เรื่องอะไรอีก โอ้โห สี่เหรียญขึ้นต่อเนื่องเลย ราชาเหรียญกับสี่เหรียญ อ่า ดวงคนจะรวย อ่า ดวงคนจะดี ดวงคนจะเฮง ดวงคนจะปัง อะไรก็ฉุดไม่อยู่ อะไรก็ต้านไม่ไหว ประมาณนั้นเลย จะมีเงินเข้ามา มีเงินเก็บในกระเป๋าในบัญชีมากขึ้น หรืออ่าช่วงเนี้ยการเงินคุณจะดีขึ้น อ่า ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรอยู่ คือจะมั่งคั่งขึ้น ทางเรื่องทิศทางการเงินนะ การสิ้นสุดการจบสิ้น การแบบว่า อะไรก็ช่างที่มันไม่ดี หรือปัญหาปวดใจ ปัญหาปวดหัวอะไรอย่างเงี้ย มันกำลังสิ้นสุดลงนะไพ่เดสคือการจบการสิ้นสุด แล้วก็การ rebirth คุณกำลังจะได้เฉิดฉาย คุณกำลังจะได้ฟื้นตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง อ่า หลังจากที่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะแบบบางคนหมดเลย หมดไม่เหลืออะไรเลย เออ นะ หมดเนื้อหมดตัวไม่เหลืออะไรเลย อะไรอย่างเงี้ย เออกำลังจะได้ฟื้นตัว กำลังจะได้ฟื้นคืนชีพ กำลังจะได้มี มี มีครบทุกสิ่งอย่าง แล้วก็อาจจะมีมากกว่าเดิมที่เคยมีด้วยนะ อ่ะ ดูต่อสีเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้คือเซอร์ไพรส์เรื่องอะไรอีก เด็กถือถ้วย มันคือ นะบางคนอาจจะได้เจอเกี่ยวกับเรื่องความรักด้วยนะ เด็กถือถ้วยบางคนก็จะมีโชคมีลาภด้วยนะ เป็นบางคนนะ บางคนก็จะมีความรัก มีคนมารัก มีแฟนใหม่ บางคนเลิกกับแฟนไปแล้วเนี่ย จบกันเลิกกันอะไรไปแล้วเนาะ เดทสิ้นสุดจบนะอ่าคุณกำลังจะได้มีบางคนมีโอกาสมีแฟน มีโอกาสมีความรัก หรือบางคนก็มีโอกาสที่มีชีวิตที่ มีชีวิตที่สุขสมหวังขึ้น มีชีวิตที่ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น หรือบางคนกำลังจะได้รับข่าวดี อะไรบางสิ่งบางอย่าง ซึ่ง เป็นข่าวดีที่รู้สึกว่าเป็นข่าวดีทางเรื่องเกี่ยวกับ การเงินนะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินอาจจะได้เงินอาจจะมีเงินหรือว่า ได้รับเงินเออมีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามานะหรือบางคนที่ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเคยอธิษฐานอะไรไว้คุณอาจจะได้แบบมีโชคลาภนะมีโชคลาภด้วยนะคะเออนะมาดูซีนมีลาภลอยอะไรประมาณเนี้ยอ่ะดูต่อเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเนี้ยคือเซอร์ไพรส์เรื่องอะไรอ่าแปดถ้วย แปดดาบเห็นไหมไพ่เขาจะขึ้นมาประมาณเนี้ยแปดดาบกับแปดถ้วย คนที่เลิกกันไปคนที่บล็อกกันไป คนที่เดินออกจากความสัมพันธ์กันไปคนที่ห่างไกลกันไปการปล่อยวางการ move on การละทิ้งการสูญเสียหรือการไปไปไปแบบต่างคนต่างแยกย้ายเพื่อไปทำตามความฝันของตัวเองหรือไปตามเส้นทางของตนเองอ่านะ คนทางไกล โอ้โหดูสิเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้คือเซอร์ไพรส์เรื่องอะไรสองเหรียญการ balance การวนกลับ สองเหรียญการ balance การวนกลับนะมองเห็นพลังงานของใครบางคนที่กำลังจะ ได้วนกลับมาพบเจอกันอีกครั้งอาจจะกลับมาดีกันกลับมาเคลียร์กันนะอ่ากลับมาพูดคุยกันกลับหรือเดินสวนกันเดินเจอกันอะไรโดยบังเอิญหรือไม่บังเอิญก็ช่างเนี่ยจะเกิดขึ้นสำหรับคนที่เลิกกันนะ เออมีการวนเวียนกลับมาอีกครั้งหนึ่งอ่าสองเหรียญพูดถึงเรื่องการเงินการเงินคุณที่เคยสะดุดติดขัดที่เคยมีปัญหาที่เคยไม่ได้รับสภาพคล่องต่อจากนี้การเงินจะคล่องตัวขึ้นการเงินจะดีขึ้นหรือจากคนไม่เคยมีโชคมีลาภก็จะกลายเป็นคนแบบเริ่มมีโชคมีลาภเริ่มมีความโชคดีทางเรื่องโชคลาภเข้ามาหรือเรื่องการเงินเข้ามานะคะอ่าเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้คือเซอร์ไพรส์เรื่องอะไรอีก สองไม้สองเหรียญสองไม้อ่าการมีช่องทางการมองเห็นช่องทางการขยับขยาย อ่าการ อ่ามี plan ในการมี plan นะมี plan ในการที่จะวางแผนที่จะทำโครงงานโครงการหรือดำเนินกิจการดำเนินงานใดๆนะบางคนเนี่ยทำงานโซเชียลออนไลน์ทางไกลต่างประเทศเด่นหรือบางคนมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศดีลงานก็ได้หรือบางคนจะได้รับข่าวดีทางโซเชียลทางออนไลน์ทางข้อความก็ได้นะคะ หรือบางคนก็มีโอกาสที่ ใครทำโซเชียลออนไลน์เนี่ยคือมันจะทำเงินทำรายได้ให้คุณมากขึ้นเพิ่มขึ้นด้วยในช่วงนี้นะคะอ่ะดูต่อเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ช่วงนี้คือเซอร์ไพรส์เรื่องอะไรอีกเซอร์ไพรส์ช่วงนี้อ่าเป็นไพ่ Queen of Wands ราชินีไม้เท้ามันคือความสำเร็จ มันคือการมีไฟมันคือผลงานมันคือการสรรสร้างมันคือตำแหน่งหน้าที่การงานมันคือความมั่นคงอู้ก็ต้องบอกเลยว่าชีวิตคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยประสบความสำเร็จแล้วก็เรื่องการงานก็จะดีมั่งคั่งมั่นคงขึ้นในช่วงนี้โอ้พลังงานดีนะพลังงานดีนะบางคนมีโอกาสขยับขยายธุรกิจกิจการให้เติบโตก้าวหน้าขึ้นบางคนก็มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือปรับฐานเงินเดือนขึ้นด้วยในช่วงนี้นะอ่ะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เรื่องอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณอีกในช่วงนี้เซอร์ไพรส์เรื่องอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณอีกโอ้โห เจ็ดเหรียญ ผลลัพธ์ ผลลัพธ์ผลตอบแทนค่าตอบแทน ส่วนต่างส่วนเกินกำไร โอ้โห ดีนะใครใครลงหุ้นไว้ใครลงหุ้นใครต่อยอดเงินใครลงทุนใครซื้อหุ้นไว้โอ้จะได้กำไรเลยช่วงเนี้ยหรือว่าใครแบบอาค้าอะไรซื้อมาขายไปเพื่อเก็งกำไรเนี่ยโอ้ช่วงนี้กำไรบานเลยนะกำไรดีเลยนะโอ้ทำอะไรอยู่อ่ะ Seven of Pentacles เป็นไพ่ที่ผลลัพธ์ที่ชื่นใจค่าตอบแทนที่ชื่นใจ เออส่วนต่างหรือกำไรที่ชื่นใจหรือการเงินที่รอคอยแน่นอนได้นะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้คือเซอร์ไพรส์เรื่องอะไรอีกโอ้โหตามมาด้วยไพ่ Seven of Wands เป็นไพ่เจ็ดไม้ เจ็ดไม้ เจ็ดไม้ขยันหน่อยลุยหน่อยสู้หน่อยเออเดี๋ยวดี เจ็ดเหรียญเจ็ดไม้ สู้หน่อยลุยหน่อยขยันหน่อยเออลุยเลยเดี๋ยวดีเดี๋ยวได้อะไรประมาณนี้ลงมือทำโอ้ แปดไม้เจ็ดไม้แปดไม้ก้าวหน้า โอ้โหเจ็ดเหรียญเจ็ดไม้แปดไม้ก้าวหน้าแน่นอนเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ตามมาด้วยไพ่ไพ่ท้ายสำรับเป็นพระนะเป็นไพ่ The Hierophant เป็นไพ่พระเสริมดวงด้วยการทำบุญไหว้พระขอพรนะหรือสวดมนต์หรือขอขอพรไหว้เทพเจ้าไหว้เทวดาก็ได้ ไหว้สิ่งที่ครูอาจารย์ก็ได้ที่คุณเคารพนับถือนะคะอ่าแล้วก็มีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ support เกื้อหนุนองค์เทพเทวดาแต้มบุญสิ่งดีความเป็นสิริมงคลแล้วก็มีพลังงานของผู้หลักผู้ใหญ่นะ The Hierophant เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้หรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ ที่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคอยดูแลด้วยนะ ถ้าไม่ใช่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งดีนะ ความไพ่พระเนี่ยเป็นตัวแทนของความเป็นสิริมงคล ตัวแทนของความศักดิ์สิทธิ์ ตัวแทนของความราบรื่น ความสุข ความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยคือไพ่พระ ตัวแทนของความร่มเย็นเป็นสุข อยู่เย็นเป็นสุข หมดเคราะห์หมดโศก เป็นสิ่งมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นเนี่ยตรงเนี้ยเกิดขึ้น อ่า นี่คือเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้น คือช่วงเนี้ย คิดอะไรหวังอะไร คือจะสมหวังจะได้ดังใจปรารถนา จะได้ตามสิ่งที่ตั้งไว้ในสิ่งที่ต้องการนะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือความรักอะไรอย่างเงี้ย คือจะได้จะสมหวังอยู่นะ ช่วงเนี้ยจะสำเร็จนะ เออ จะได้ดั่งใจหมาย เออ นี่คือเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้นะคะ โอเค ประมาณนี้นะ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆ ขอบคุณทุกกำลังใจดีๆที่มีให้กันด้วยนะคะ ขอให้โชคดีเช่นเดียวกันนะ สวัสดีค่ะ